สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดจ้า วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ 4 วันเสาร์ที่ 4 กันยา ปี 64 2564 เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูบ้านไปอัปเดตบ้านเนาะว่าช่างเขาทำไปถึงไหนแล้ว เพราะว่า ฝนมันตกบ่อย ฝนมันตกบ่อยแล้วก็ ทำได้ครึ่งวันหยุดวันหยุดวันหนึ่งหยุดอะไรอย่างเงี้ยแบบ ฝนช่วงนี้พายุมันเข้าเนาะ ฝนก็จะตกบ่อย งานมันก็เลยไม่ค่อยเดิน งานมันก็เลยไปได้แบบช้ามากแล้วก็ ดินที่เพิ่งถมไปใหม่เนี่ย มีปัญหาที่ว่าดินถมใหม่มันก็จะแฉะ พอเปียกฝนเข้าหน่อยฝนตกทับเข้าหน่อยเดินไม่ได้เลย ยุบไปหมดเลย มันเป็นดินก้นบ่อเนาะเอาดินก้นบ่อมาถม ซึ่ง แก้ไม่ได้ละถมไปแล้วก็แล้วไปไปจ้ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ แล้วเดี๋ยว ขากลับ เราพาไปชมวิวทะเลอีกนิดหน่อย เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ใช้เดินทางเวลา กลับบ้านเนาะก็คือจากตัวเมืองระยอง มุ่งหน้าไปอำเภอแกลง ระยะทางก็อยู่ประมาณ 57 กิโล ถือว่าไกลเหมือนกัน อันนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ อันนี้ก็ มาถึงช่างเขาก็ขึ้นโครงหลังคาละเขากำลังเชื่อม เหล็กอยู่ ทุกคน นี่ค่ะ ศาลเตี้ย ที่เขาบอกว่าศาลเตี้ยศาลเตี้ยอยู่ตรงนี้นี่เอง อันนี้พอถมดินปุ๊บ เตี้ยไปเลย ศาลอันนี้เป็นศาลเก่าแก่ดั้งเดิมเนาะ อันนี้ก็ถนนหน้าบ้าน ถ่ายเอาไว้ อัปเดตเรื่อยๆ อันนี้ก็คือทะเล แหลมแม่พิมพ์เนาะที่เขาเรียกว่าหาดแม่พิมพ์ วันนี้มีคลื่นแรง แล้วก็เป็นช่วงที่ทางรัฐบาลเขาปลดล็อกเนาะให้มีการ มานั่ง เล่นนั่งพักผ่อนเปิดร้านอาหารได้อะไรได้ช่วงแรกๆแต่คนก็ยังบางตาอยู่ ยังไม่เยอะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนช่วงพายุเข้า คนก็จะยังไม่ค่อยกล้า ออกมานั่งเล่นนั่งกินกันเท่าไหร่ กลัว โรคโควิดด้วยแล้วก็ ฤดูฝนพายุเข้าด้วยก็เลยคนค่อนข้างจะบางตานิดนึงแต่ก็ยังมีมานั่งบ้างประปรายลมถือว่าแรงมาก ลมแรงค่ะถ้านั่งนี่ก็ จานชามต้องมีปลิวกันบ้างอะเพราะลมแรงจริงๆ ทะเลแหลมแม่พิมพ์นี่สวยนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคน ยังไม่เคยมาก็ลองมาเที่ยวกันดูนะคะ ถ้าช่วงไม่ใช่ช่วง หน้าฝนเนี่ย แล้วไม่ใช่ฤดูฝนเนี่ย ทะเลน้ำเขาจะสวยมากแล้วก็สะอาดมาก มีจุด ปูเสื่อให้นั่งด้วย หาของหาอะไรมานั่งทำกินกัน สบายดีค่ะ นั่งเล่นนอนเล่นพักผ่อน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ มา อัปเดตบ้าน กับทะเลให้ดู เดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวถ้าลงไปบ้านอีก คิดว่าคราวหน้าถ้าลงไปนี้ช่างน่าจะมุงกระเบื้องแล้วล่ะ เพราะเห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าไม่มีฝน เขาก็จะเริ่มมุงกระเบื้องด้านหลังก่อน เพราะว่า มันไม่มีที่บังแดดบังฝนเลยอ่ะ บ้านมันคือเนื้อที่อ่ะ มันไม่มีต้นไม้สักต้นเลยอ่ะ เวลาไปนี่ร้อนมาก มันไม่รู้ว่าจะไปนั่งตรงไหนเนาะ เพราะว่าที่ข้างๆก็เป็นสวนยางเขา แล้วมันต่ำ มันก็จะมีน้ำขังยุงมันก็เยอะ เราจะไปนั่งมันก็ไม่ได้ บ้านข้างๆเราก็ไม่ได้ คือเราก็ไม่ได้สนิทกับเขาที่ว่าจะไปนั่งเล่น ใช้เวลาอยู่ เพราะเขาก็ต้องออกไปทำมาหากินแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นมา 20 กว่าปีละ 20 กว่าปีนะ เกือบ 30 ปีแล้วนะที่เราไม่ได้อยู่ ตรงนั้น เราออกมาทำมาหากินอยู่ข้างนอกนานละ ก็ ไม่ค่อยสนิท ไม่ค่อยไอ้นี่กับใครเขาเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าทำเสร็จเนาะก็จะอาศัยแบบ ไปนอนเล่นบ้างอะไรบ้าง ไปปลูกต้นไม้เอาไว้ อันนี้คือสิ่งที่คิด สิ่งที่วางไว้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่า จะเสียเงินฟรี คือเสียเงินไปเปล่าๆหรือเปล่า เสียเงินแบบโดยไม่ใช่ โดยใช่เหตุอย่างเงี้ย ที่เอาเงินไปทำบ้านตรงนั้น เพราะโดยหลักๆแล้วเราก็อยู่ตัวเมืองระยอง อยู่ที่บ้านนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีเนาะ คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าเพราะอะไรถึงกลับไปอยู่ตรงนั้น คิดจะกลับไปซ่อมแซม แล้วคิดจะกลับไปอยู่ตรงนั้น ทั้งๆที่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็น นอกเมืองเนาะ หาอยู่หากินลำบาก ทำมาหากินก็ ลำบาก มันไม่ถึงว่าลำบากหรอก แต่ หลายๆอย่าง มันมีอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยว คลิปหน้าจะมา มาเล่าให้ฟังนะคะว่า เราคิดอะไรอยู่ทำไมถึงทำแบบนั้นถึงคิดจะไปซ่อมบ้านอาจจะพูดวกไปวนมาหน่อยเนาะเพราะว่า เนี่ยพอ มันมีอะไรที่เราอยากจะอธิบายมันเหมือนว่ามันมีอะไรที่แบบ มันซับซ้อนอยู่ในสมองเราเนี่ย มันทำให้เราพูดอะไรก็ค่อนข้างวกไปวนมายังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ